การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ หมู่บ้านอันห่างไกลที่มีชื่อว่าฮิแลนด์ มีเจ้าชายท่านหนึ่ง ที่มีชื่อว่าเจ้าชายฮิ เขานั้นพยายามฟื้นฟูอาณาจักรแห่งใหม่ขึ้นมา ด้วยเงื้อมมือของเขาเงื้อมมือมันเหมือนแบบราชาปีศาจยังไงอย่างนั้นเลยวะด้วยน้ำมือของเขาเองใช่และในตอนนี้เขานั้นก้าวเข้าสู่ฤดูหนาวปีที่3เป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะคุณผู้ชมฮะไหนดูซิ จากการดูแล้วเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมฮะเหมือนว่าฤดูหนาวรอบนี้เนี่ยเราจะทำได้ดีกว่าปีที่แล้วหรือเปล่าเพราะว่าเรามีถ่านหินเหลืออยู่8เขาเรียกว่าเหลือไหมวะ ไม่น่าใช่นะหรือว่าเราควรจะมีการเร่งการทำถ่านหินเพิ่มเติมขึ้นมา อาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีก็ได้แต่ผมคิดว่าก็อีกไม่นานก็น่าจะผ่านไปได้แล้วล่ะเรามาดูสิ่งที่เราต้องทำในตอนนี้กันดีกว่านะฮะคุณผู้ชมฮะตอนนี้เนี่ยเงินของเราเนี่ยเริ่มเฟื่องฟูมากๆนะมีอยู่700เหรียญด้วยกันนะและเดี๋ยวจะมีภาษีเนี่ยเก็บมาให้อีก55เหรียญฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยคิดว่า เรานั้นควรจะขยายดินแดนของเรากันหน่อยฮะและพื้นที่ที่เราเลือกก็คือตรงนี้ฮะคุณผู้ชมฮะใช่ครับ200เหรียญอย่างงั้นเหรอมีอะไรบ้างวะเนี่ยฮะมีหินกับต้นไม้ค่อนข้างเยอะเอามาเลยก็แล้วกันนะและก็เหมือนว่าจะมี World Event เกิดขึ้นมานะไหนดูซิมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเนี่ยฮะเจ้าชายฮีพวกเราคงจะ happy มากเลยถ้ามันมี Public Area หรือว่าพื้นที่ที่จะแบบโชว์ให้ทุกคนได้เห็นความสามารถพิเศษอะไรอย่างนี้อย่างเช่นมีบางคนนะเนี่ยที่สามารถดึงนิ้วโป้งออกมาแล้วก็ต่อเข้าไปติดอะไร ผมก็ทำได้นะจะบอกให้เอาไปว่าลองสักหน่อยไหมฮะคุณผู้ชมฮะ30 วันดูซิ quest เขาให้เรานะเนี่ยสร้าง street theater นั่นเองนะซึ่งเราควรจะสร้างเขาไว้ตรงไหนดีฮะคุณผู้ชมฮะผมคิดว่าในโซนตรงนี้เราอุตส่าห์ซื้อพื้นที่มาเราขยายหมู่บ้านของเราออกมาสักหน่อยดีไหมใช่ไหมเราควรจะขยายออกมาสักหน่อยนะแต่ก่อนหน้านั้นฮะมันมีเรื่องนึงที่ผมเนี่ยแอบไปศึกษาเพิ่มเติมมาก็คืออะไรรู้ไหมฮะคุณผู้ชมฮะดูนี่ครับเห็นนี่ไหม น้องเอมม่าคนนี้เนี่ยเทียบกับโทนี่เนี่ยมันจะมีจุดสีเขียวกับจุดสีเหลืองเขาบอกว่าการที่เอมม่านะเนี่ยขึ้นเป็นจุดสีเหลืองเนี่ยเพราะว่าเขาไม่มีความสุขในการมาทำงานนะคุณผู้ชมฮะเพราะการเดินทางในการมาทำงานของเขานั้นเนี่ยมันไกลเกินไปนั่นเองนะฉะนั้นเนี่ยเราจะยกเลิกเขาออกแล้วลองเห็นไหม จ้างมาใหม่แสดงว่าคนนี้เนี่ยบ้านอยู่ใกล้นะซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าบ้านเขาอยู่หลังไหนเหมือนกันนะแต่ผมกำลังคิดอยู่ว่า ถ้าอย่างนั้นแสดงว่า lumber camp ตรงนี้มันไกลเกินไปหรือเปล่าเราอาจจะต้องยกเลิกเพื่อทำให้มันใกล้ยิ่งขึ้นนะฮะแล้วนี่อะไรเนี่ย World Event มาอีกแล้วไหนดูซิเขาบอกว่ามีคนเนี่ยอยากจะเข้าหมู่บ้านของเรามากมายนะฉะนั้นเนี่ยเราควรจะทำให้อาณาจักรของเราเติบโตขึ้นอะรับมาก็แล้วกันนะซึ่งภารกิจก็คือนะให้รับสมาชิกใหม่ทั้งหมดเนี่ย90 วันนะก็รับไปทุกๆวันที่มันโผล่ขึ้นมาก็แล้วกันนะและเอ้ย เราผ่านพ้นฤดูหนาวไปแล้วคุณผู้ชมถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆนะแต่ตอนนี้ฮะเรามาวางผังเมืองของเรากันใหม่สักหน่อยนะเพราะว่าผมต้องการให้ เขาเรียกว่าอะไรนะเมื่อกี้ อ๋อใช่พื้นที่ในการตัดไม้ของเราเนี่ยมันใกล้ประชากรของเรามากขึ้นนะคุณผู้ชมฮะฉะนั้นครับตัดถนนมาตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเรานะเนี่ยย้ายฮะ lumber camp ตรงนี้ฮะปิดไปก่อนแล้วยกเลิกตรงนี้ไปแล้วก็เกือบลืม ฟาร์มปลูกพืชปลูกผักของเราจะต้องมีเพิ่มเติมขึ้นมานะครับเพราะว่า ตอนนี้เนี่ยเราสามารถปลูกพืชผักได้แล้วฮะเอาไว้ตรงนี้ก็แล้วกันนะสำหรับที่ตัดไม้ของเรานะฮะเหมือนว่าโซนตัดไม้ของเราเนี่ยจริงๆมันก็ไม่ได้รบกวนประชากรอะไรมากมายหรอกนะใช่ปะ ใช่โซนตัดไม้มันไม่รบกวนประชากรเลยฮะแล้วก็โซนตรงนี้เนี่ยเราอุตส่าห์ขยายมาฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมฮะคุณผู้ชมฮะเรานั้นเนี่ยมาสร้างบ้านในโซนนี้กันบ้างดีกว่านะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยประชากรใกล้จะเต็มหมู่บ้านของเราและมี เหลือแค่5ที่เท่านั้นใช่ไหมฉะนั้นเนี่ยเราควรจะเร่งสร้างบ้านอย่างเร่งด่วนเลยฮะและพื้นที่ตรงนี้จะเป็นหมู่บ้านจัดสรรงอกใหม่ที่อยู่ใกล้เคียงกับโรงเตี๊ยมของเราผมขอเรียกเป็นโรงเตี๊ยมก็แล้วกันนะแล้วก็มีเบเกอรี่อยู่ใกล้ด้วยนะฮะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆนะว่างั้นไหมแล้วก็อย่าลืมฮะคุณผู้ชมฮะเรารับ quest อะไรมาฮะเรารับ quest street theater มานะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาสร้างมาสักหน่อยไหมอุ้ยตรงนี้มีเหมืองเหล็กอย่างนั้นเหรอแสดงว่าเราไม่ควรจะมาสร้างอะไรแถวนี้ใช่ไหมฉะนั้นเอาตรงนี้ไหมผมคิดว่าพื้นที่ตรงนี้ดูเป็นพื้นที่ที่น่าสนใจแต่มันติดกับเหมืองหินนะแต่เหมืองหินเดี๋ยวเรามาขุดตรงนี้ฉะนั้นก็ ขยับไปหน่อยก็แล้วกันนะฉะนั้นเดี๋ยวเราเนี่ยยกเลิกบ้านตรงนี้ก่อนนะแบบแล้วเปลี่ยนเป็นส่วนกลางของเรานะหรือว่าเป็น theater ของเรานั่นเองนะเอาไว้ตรงนี้แทนก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีนะแล้วก็ตัดถนนข้ามมาตรงนี้จะว่าไปเดี๋ยวมันมีเรื่องหนึ่งที่คาใจผมมาตั้งแต่ part ที่แล้วนะคุณผู้ชมฮะก็คือบ้านหลังนี้ฮะคุณผู้ชมมันเป็นบ้านที่น่าสงสารมากๆนะเพราะว่าค่าความต้องการของประชากรนั้นเนี่ยมีอยู่แค่6เท่านั้นเองนะแต่รับคนเพิ่มเข้ามาก่อนเห็นไหมดูดิหลังอื่นเนี่ย15 15 25นะฮะหลังนี้6ฉะนั้นเนี่ยผมกำลังคิดอยู่ว่าเราควรจะยกเลิกบ้านหลังนี้ออกไปและให้เขานั้นเนี่ยย้ายไปอยู่ในโซนแถวๆนี้แทนนะฮะน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีนะและเดี๋ยวย้ายของแบบตกแต่งของเราเนี่ยมาไว้ในโซนนี้นะจริงๆเนี่ยของตกแต่งเนี่ยมันก็ส่งผลต่อความแบบน่าอยู่นะเห็นไหม beauty เนี่ยมันจะบวกถึง10เลยนะฮะคุณผู้ชมฮะถ้าสมมติเรามีค่า beauty เยอะเนี่ยมันก็ทำให้ประชากรของเราเนี่ย ชอบที่จะอยู่อาศัยในบ้านในโซนนั้นเองฮะและตอนนี้ World Event ก็มาอีกแล้วนะไหนดูซิเอาละไม้แปรรูปแล้วก็ก้อนหินแปรรูปมันคืออะไรกันเลยเนี่ยฮะน่าจะเป็นภารกิจในการสร้างพวกมันขึ้นมานะฉะนั้นเนี่ยเราก็รับมาเลยก็แล้วกันนะไหนดูซิต้องการอย่างละ25กับ15ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะเพราะว่าตอนนี้เราก็ทำการผลิตของมันอยู่เรื่อยๆนั่นเองนะฮะและตอนนี้เดี๋ยวนะ เมื่อไหร่ street theater ของเรามันจะสร้างวะเนี่ยและฮีโร่ของเราเนี่ยเลเวลเท่าไหร่แล้วเนี่ย เลเวล2กับ 6% แล้วความเก่งมันเก่งขึ้นไหม น่าจะเก่งขึ้นนะและตอนนี้เนื่องจากว่าหมู่บ้านของเราเฟื่องฟูและมีประชากรมากขึ้นทำให้เรานั้นสามารถเก็บภาษีได้เพิ่มมากขึ้นอีกด้วยดูสิ71เหรียญแล้วนะฮะคุณผู้ชมฮะรับคนเพิ่มเข้ามาเลยจะว่าไปเนี่ยเมื่อเราเนี่ยรับคนเพิ่มเข้ามานะปัญหาที่ตามมาคืออะไรฮะคุณผู้ชมฮะ อาหารการกินเนี่ยมันจะเพียงพอต่อการใช้งานหรือเปล่าวะ เออว่ะเพียงพอไม่เพียงพอไม่รู้นะฮะคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเราสร้างถนนตรงนี้มาสักหน่อยดีกว่านะขยายมาตรงนี้และผมกำลังคิดอยู่ว่านะผมกำลังจะยกเลิกฟาร์มธัญพืชไปนะและให้มีฟาร์มธัญพืชเนี่ยแค่อันเดียวเท่านั้นเพราะว่า ผมมองว่ายังไงเนี่ยพืชผักกับขนมปังเนี่ยมันก็ ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่นะและขนมปังนั้นเนี่ยมันใช้กระบวนการในการผลิตค่อนข้างนานฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าถ้าเปลี่ยนเป็น พืชผักน่าจะมีประโยชน์มากกว่าฮะฉะนั้นอย่าพูดมากฮะคุณผู้ชมฮะยกเลิกตรงนี้ไปเลยก็แล้วกันนะและเดี๋ยวเราเนี่ยมาสร้างฟาร์มไว้ตรงนี้แทนนะฮะคุณผู้ชมฮะใช่มาสร้างไว้ด้านหลังตรงนี้แหละน่าจะได้อยู่แหละมั้งว่าไงไหมฟักทองแครอทผักกาดก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีนะและเหมือนว่าตอนนี้ฮะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับ Street Theater ของเรานะไหนดูซิกดเข้าไปปุ๊บรับประชากรเพิ่มเข้ามาปั๊บแล้วก็เคลมรางวัลปุ๊บนะฮะเป็นไง มาแล้วคุณผู้ชมฮะ เฮ้ย และนี่คือโชว์แสดงที่จะแสดงให้เห็นว่าความเก่งกาจของข้านั้นคืออะไรล่ะเมื่อกี้เขาทำอะไรวะ เฮ้ยอ้าว และนี่คือการแสดงของฮีโร่ที่ปราบปรามลิงทุยสิ่งชั่วร้ายยังไงล่ะ นี่เหรอ นี่คือการโชว์แล้วไม่เห็นมีใครมานั่งดูเลยวะทุกคนนะเนี่ยล้วนแล้วแต่มีภารกิจหน้าที่ไม่ว่างมานั่งดูไง เอาล่ะคุณผู้ชมฮะและตอนนี้ผมกำลังคิดอยู่ว่าผมนั้นเนี่ยอยากจะย้ายนะฮะกังหันลม นี่เอ้ยย้ายได้ด้วยเหรอเอ้ยถือว่าดีฮะไม่ต้องสร้างใหม่ผมจะย้ายมาไว้ในใกล้ๆกับไอ้นี่เลยก็คือเดี๋ยวเราเนี่ยปลูกธัญพืชเสร็จปุ๊บใช่ป่ะเราก็เอาใส่กังหันลมมันเลยนะฮะใกล้ๆแบบนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีใช่ไหมแล้วก็ยัดคนเข้าไปเป็นไง ถือว่าทุกอย่าง perfect ฮะคุณผู้ชมฮะและโกดังอันนี้เราแบบสามารถย้ายได้ปะย้ายได้เหมือนกันถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะคุณผู้ชมฮะก็นี่เลย เอาย้ายมาไว้แถวๆเนี้ยโซนนี้ก็ไม่ต้องแล้วโซนนี้ก็เก็บแค่อันนี้อันเดียวก็น่าจะเพียงพอต่อการใช้งานแล้วฮะแล้วก็มี World Event มาอีกแล้วนะฮะคุณผู้ชมฮะไหนดูซิมันจะเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากมากเลยพวกเราต้องการอาหารมากเลยเจ้าชายฮิพอจะช่วยเหลือเราได้หรือไม่ คือต้องบอกเลยว่า คือต้องขอโทษด้วยนะเพราะว่าตอนนี้ อาหารของราชาฮิก็ไม่ค่อยจะมีอยู่เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นพืชผักนะถึงแม้ว่าขนมปังเราจะมีเยอะก็ตามนะแต่เห็นปะ พืชผักของเราเนี่ยมันมีไม่พอเว้ยมันมีอยู่แค่แบบ100เดียวเท่านั้นนะมันขอไป50คือหายไปครึ่งหนึ่ง และถ้าสมมุติว่าประชากรของเราหิวตายขึ้นมาเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น เอาไว้ก่อนละกันนะขอคิดแป๊บคือจริงๆเนี่ยภารกิจเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องแบบว่าตอบรับเดี๋ยวนั้นเลยนะฮะคุณผู้ชมฮะเราสามารถเว้นแบบเดี๋ยวค่อยคุยกันละกันเอาไว้ทีหลังก็แล้วกันอะไรประมาณนี้ได้นะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราแอบมาปลูกผักตรงนี้เพิ่มเติมสักหน่อยดีกว่าเพราะว่าพื้นที่มันเหลือใช่ป่ะก็ขยายมาปลูกตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วตรงนี้เฮ้ย ตรงนี้พื้นที่เหลือเนี่ยเราทำอะไรดีวะเนี่ยจะว่าไปเนี่ยเหมือนว่าเรามีภารกิจให้ สร้างพวกอาวุธยุทโธปกรณ์ด้วยนี่หว่าใช่ป่ะ และเราต้องสร้างจากที่ไหนอะเหมือนว่ายังไม่มีอะไรที่จะปลดล็อกเกี่ยวกับการสร้าง armament นะผมก็ไม่แน่ใจนะว่าไอ้เจ้าอุปกรณ์ตรงนี้เนี่ยหรือว่าสิ่งของชิ้นนี้เนี่ยเราจะสามารถสร้างมันได้ยังไงนะเหมือนว่าเราจะต้องไปดูที่แผนที่โลกแล้วเขาบอกว่าให้เราเนี่ยทำการ search gift ไปซึ่ง เราก็ไม่รู้ว่าจะสร้างยังไงในตอนนี้อะนะ ฉะนั้นเนี่ยเราก็ช่างหัวมาในเรื่องนี้ไปก่อนกันแล้วกันนะคุณผู้ชมเฮ้ยจะว่าไปตอนนี้ stone brick ของเราเนี่ย30 ก้อนแล้วเหรอ หรือว่ามันถึงเวลาแล้วที่เรานั้นจะรับประชากรที่ เป็นประชาชนสามัญชนนอกเหนือจาก ชาวไร่ชาวนาเข้ามาในเมืองของเรากันดีครับคุณผู้ชมฮะ ดีไหมควรจะสร้างคอนโดเลยไหมถ้าเราเนี่ยจะสร้างคอนโดเนี่ยเราจะต้องทำอะไรบ้างฮะคุณผู้ชมฮะไหนดูกันหน่อยสิคอนโดมิเนียมหลังแรกของเรานั้นเนี่ยเราควรจะ ทำไมมันแดงเถือกขนาดนี้วะเนี่ยอย่าบอกนะว่า อุ๊ย สามัญชนไม่ชอบอยู่กับชาวไร่ชาวนาคุณผู้ชมคือนี่แบ่งชนชั้นกันสุดๆไปเลยเนี่ยทำเป็นเล่นไปในเมื่อเขาแบ่งชนชั้นกันขนาดนี้นะฮะคุณผู้ชมฮะเราก็ควรจะสร้างพื้นที่แบบแยกย่อยของเขาไปเลยนะว่าไงแม่ก็เอาเป็น พื้นหิน ล่างมานี่เลย นี่คือโซนของชนชั้นสูงฮะคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเราจะสร้างคอนโดไว้ตรง ต้องกระเถิบมาหน่อยไหมตรงนี้ไหม ลองอันนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวนะต้องมีอะไรอะ ท่อน้ำทิ้งกับ ไอ้น้ำพุใช่ไหมไหนดูซิอันนี้เป็นชาวเวลเราจะต้องมีตรงนี้ด้วยนะฮะแล้วจะต้องมีท่อน้ำทิ้งอีกด้วยซึ่งมันดูเป็นอะไรที่วุ่นวายมากเราสร้างแบบ น้ำก่อนไหมพอสร้างน้ำเสร็จปุ๊บเนี่ยเราค่อยสร้างเป็นท่อน้ำทิ้งเพิ่มเติมขึ้นไปน่าเป็นตัวเลือกที่ดีนะเดี๋ยวมาลองดูกันฮะคุณผู้ชมฮะผมกดสร้างไปแล้วสำหรับชาวเวลนะก็ หินแปรรูปทั้งหมด10นะฮะเป็น stone brick นั่นแหละ10ก้อนค่อนข้างเปลืองมากๆแล้วก็เป็น ท่อระบายน้ำอ่ะวางไว้บนถนนตรงนี้แหละวางไว้ก่อนครับเราต้องวางระบบก่อนแล้วเดี๋ยวที่อยู่อาศัยเนี่ยค่อยตามมาและนอกเหนือจากนั้นยังมีอีกเรื่องสำคัญที่เรานั้นเกือบจะลืมไปแล้วนั่นก็คือ เห็นนี่ไหมคุณผู้ชมฮะ ต้นถั่ววิเศษของเราครับตอนนี้มันโตจนเราไม่สามารถมองเห็นยอดมันได้แล้ว ป่ะไหนดูดิ เหลืออีก31วันเท่านั้น ที่ต้นถั่วนั้นจะแสดงให้เห็นว่า มันคือ ไอ้นี่ยังอยู่อีกเหรอวะเนี่ยนึกว่าโอ้โหหนวกหูหนวกหูเหลือเกินนึกว่าออกจากหมู่บ้านเราไปแล้วนะเนี่ยจะว่าไปเดี๋ยวขอแอบลองวาง stone quarry ของเรากันหน่อยครับคุณผู้ชมฮะถ้าสมมติเราวางตรงนี้เนี่ยจะส่งผลกระทบต่อหมู่บ้านของเราไหมไม่เอาล่ะและตอนนี้สิ่งที่เราทำได้มีอะไรบ้างครับคุณผู้ชมฮะรับประชากรเข้ามาเรื่อยๆใช่ไหมตอนนี้ก็มี80คนแล้วถ้าสมมุติว่าถึง85คนนั้นเนี่ย หมู่บ้านของเรานั้นหรือว่า small town ของเราเนี่ยจะเปลี่ยนเป็น town นะหรือว่าเป็นเมืองที่แท้ true นั่นเองฉะนั้น เราควรจะสร้างหมู่บ้านเพิ่มไหมหรือว่ารอคอนโดเลยทีเดียวฮะ น่าจะรอคอนโดเลยไหม แต่ผมคิดว่าคอนโดมันน่าจะใช้เวลาในการสร้างค่อนข้างนานนะใช่ป่ะนี่ขนาดบ่อน้ำนี่ยังโอ้โหใช้หินค่อนข้างเปลืองมากเลยนะเนี่ยจะว่าไปไหนเช็คหน่อยซิว่าตอนนี้มีคนว่างงานอยู่หรือเปล่านะเหมือนว่าจะมีคนว่างงาน1คนนะฉะนั้นเนี่ยเรามองหาเลยมีอันนี้อ่ะไม่มีคนงานได้อย่างไรใส่ยัดเข้าไปนะฮะไหนดูซิมีอีกไหมนะเหมือนว่าจะเป็นพวกเอ้ยเดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่า ไม่มีคนอย่างนั้นเหรอเนี่ยเปิดไว้ทำไมเนี่ยเปิดโรงเตี๊ยมไว้แท้ๆนะฮะแต่ไม่ใส่ประชากรเข้าไปแล้วแบบนี้ ใครเขาจะมาทำงานกันเลยเนี่ยฮะยกเลิกอันนี้ออกจากฟาร์มสักคนนึงแล้วก็เอามาใส่โรงเตี๊ยมของเราเพิ่มความสุขให้ประชากรของเรากันสักหน่อยฮะ เฮ้ยทำเป็นเล่นคุณผู้ชม ดูนี่สิคนก็มาดูเยอะเหมือนกันนั้นนี่นะฮะเฮ้ นี่คืออะไรเนี่ยฮะ หลอกลวงกันเองหลอกลวงกันเองทั้งนั้นให้ตายสิเดี๋ยวนะ ผมคิดว่าตอนนี้อาหารของเราน่าจะเพียงพอต่อการส่งมอบแล้วไหม ผมส่งมอบไปเลยก็แล้วกันนะจะได้รับค่า nobility มาด้วยนะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีฮะเดี๋ยวแอบขยายพื้นที่ออกมาสักหน่อยก็แล้วกันนะขอสร้างหมู่บ้านเพิ่มในโซนนี้นะผมจะสร้างไว้ตรงนี้ก็แล้วกันนะเพราะว่า ผมเนี่ยพยายามหลีกเลี่ยงในโซนที่จะเป็นการขุดเหมืองเหล็กซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าในอนาคตเนี่ยมันจะมาเมื่อไหร่ซึ่งในตอนนี้มันยังไม่ปลดล็อกมานะน่าจะอีกสักพักเลยนะในการทำเหมืองเหล็กตอนนี้นะแล้วก็ World Event มาอีกแล้วไหนดูซิพวกเรานั้นได้คุยกันอย่างลึกซึ้งเป็น Deep Conversation นะฮะคุณผู้ชมฮะเป็นการแบบพูดคุยแบบในเชิงลึกแบบนั่งจับเข่าคุยกันอะไรประมาณนี้เกี่ยวกับความเชื่อซึ่งเขาเหมือนว่าพูดประมาณว่าคุณเนี่ยไม่สามารถมีความสุขได้พวกเรานั้นเนี่ยก็เลยอยากจะ ลองทดสอบมันฮะมาดูกัน30วันไหนดูซิทำให้ ชาวเมืองของเรามีความสุขถึง80ซึ่งตอนนี้อยู่ที่74ใช่ไหมซึ่งยิ่งประชากรของเราเนี่ยมีความสุขมากเท่าไหร่เนี่ยการผลิตของมันนั้นเนี่ยจะเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะก็ถือว่าน่าจะเป็นอะไรที่ดีใช่ไหมฉะนั้นเนี่ยเราก็ควรจะหาวิธีทำให้ประชากรของเรานั้นเนี่ยมีแล้วผมสร้างอะไรวะเนี่ยไม่ใช่อันนี้ผมจะสร้างบ้านเพิ่มเติมนะฮะผมก็เลยกำลังคิดอยู่ว่านะเราควรจะทำอะไรให้ประชากรของเรามีความสุขดีฮะคุณผู้ชมฮะ ความสวยงามอย่างนั้นเหรอมันก็ส่งผลนะเอาเก้าอี้ไหมเอาเก้าอี้มาวางแบบว่าตามทางอะไรอย่างนี้ก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีแล้วก็ อ่ะเอาวางไว้ตรงนี้1ตัวแล้วก็เดี๋ยวใกล้ๆตรงนี้อ่ะใกล้ๆศูนย์ฝึกฮีโร่ของเราอีก1ตัวแล้วก็โซนนี้อีก1ตัวข้างบ่อน้ำไปเลยนะฮะแล้วมีอะไรที่เราสามารถวางได้อีกบ้างเนี่ยตรงนี้ เอาต้นไม้ไปเอาต้นไม้ข้างศูนย์ฝึกฮีโร่ตรงนี้ไปนะฮะคือมันจำเป็นที่จะต้องมีอะไรแบบมากมายขนาดนี้ไหมเนี่ยคุณผู้ชมฮะมันเปลืองตังค์ไหมแต่จะว่าไปตังค์เราก็มีเหลือเยอะแต่ไม้ของเราเนี่ยมันไม่ค่อยพอเลยนะทำเป็นเล่นไปแต่ก็นั่นแหละฮะคุณผู้ชมฮะบางอย่างเนี่ยมันก็สำคัญไงเราก็ควรจะมีมันนะต้นไม้เนี่ยวางเข้าไปฮะคุณผู้ชมฮะวางเข้าไปเก้าอี้พุ่มไม้นี่ใส่เข้าไปให้หมดจำเป็นหรือเปล่าไม่รู้แต่ขอยัดเข้าไปก่อนก็แล้วกันนะคุณผู้ชมฮะเอาล่ะไหนดูซิมีคนว่างงาน1คนยัดเข้าใส่ไหนดีฮะ ผมคิดว่าเราควรจะยัดใส่ฟาร์มของเราเข้าไปเลยก็แล้วกันนะเฮ้ยเกือบลืมดูโอ้โหนี่ <coughs> หยุดผมก็ว่าไม้ของเรามันหายไปไหนหมดดูฮะคุณผู้ชมฮะ ดูโรงงานถ่านหินนี่ ดูมันผลิตถ่านหินมาดิ 137 ถ่านหินคือกูเก็บไว้กะว่าใช้แบบยันลูกบวชเลยมั้งเนี่ยและเดี๋ยวนะฮีโร่ของเราเสร็จแล้วนี่หว่าแสดงว่าอะไรแสดงว่าประชากรของเราก็ ควรจะพอแล้วไหมควรจะปิดได้แล้วไหมเพราะว่าโรงฝึกฮีโร่นั้นเนี่ยมันสามารถทำให้ฮีโร่ของเราเนี่ยใช้ได้ถึงแค่เลเวล3เท่านั้นนะฮะแล้วก็ในโซนนี้ของเรานะฮะพื้นฐานในการสร้างคอนโดของเราเนี่ยมาแล้วผมกำลังคิดอยู่ว่าเรานะเนี่ยควรจะสร้างเลยดีไหมไหนลองหน่อยสิคอนโดมิเนียมเราตั้งไว้จะวางตรงนี้เราต้องขยายอาณาเขตออกมาประมาณนี้ซึ่งเราสามารถเลือกว่าจะสร้างอะไรกันดีอุ๊ยเดี๋ยวนะ มี town shop อันนี้เป็นพื้นที่ที่จะให้ commoner ในการทำงานใช่ไหมก็น่าจะเป็นอะไรที่สำคัญนะคุณผู้ชมฮะฉะนั้นรับคนเข้ามาก่อนนะตอนนี้ประชากรน่าจะใกล้เต็มเมืองแล้วฮะและอันนี้เป็น courtyard นะฮะก็คือเป็นทางเข้าสวยๆเก๋ๆซึ่งไม่จำเป็นฉะนั้นเราเอามันออกไปแล้วเปลี่ยนเป็นที่อยู่อาศัยก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่านะว่างั้นไหมสร้างมัน ฮะ ใช้หินแปรรูปทั้งหมด40ก้อนอย่างงั้นเหรอไม้แปรรูป50โอ้โห คืออันเดียวนี้แบบกะว่าบ้านเมืองเรายากจนเลยฮะคุณผู้ชมแล้วก็มี World Event มาอีกแล้วไหนดูซิมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเนี่ย
<laughs> เจ้าชายเฮเจ้าเป็นเรื่องที่ไร้เดียงสาเสียเหลือเกินที่เจ้านั้นไม่รู้สึกรู้สาอะไรเลยทำไมเจ้าถึงมีความสุขในเมื่อฉันไม่มีล่ะฉันละเบื่อที่จะเห็นความรื่นเริงของพวกแก passion ของแกความหลงไหลในการกินดีอยู่ดีมาดูซิว่าชาวเมืองของเจ้านั้นจะสามารถทนได้กับความเซอร์ไพรส์เล็กๆที่ข้าจะส่งให้หรือไม่
นี่เฮ้ยคุณผู้ชมฮะ แม่มดแห่งคำสาปกำลังจะสาปเมืองของเราอย่างนั้นเหรอซึ่งถ้าเราเนี่ยยอมรับคำสาปของแม่มดมานะฮะคุณผู้ชมฮะเขาเนี่ยจะทำการสาปชาวเมืองของเราเนี่ยให้กลายเป็น skeleton นะฮะหรือว่าเป็นโครงกระดูกแล้วก็จะมีความหิวเนี่ยเพิ่มขึ้น2เท่าเป็นเวลา10วันก็คือจะกินแบบสิ้นเปลืองมากๆนะหรือว่าเราจะ เสีย5 nobility เพื่อไล่แม่มดไป ไม่ต้องคิดป่ะ ออกไปนางแม่มดมาสาปเมืองอะไรฉันล่ะเนี่ยฮะให้ตายสินางแม่มดนี่มันร้ายกาจเสียเหลือเกินเห็นคนมีความสุขไม่ได้ขี้อิจฉาเสียเหลือเกินนะเนี่ยอ้าวแล้วเดี๋ยวนะบ้านสร้างใหม่ของเราตรงนี้นี่เดี๋ยวก่อนไม่มีบ่อน้ำอย่างนั้นเหรอเนี่ยไม่มีบ่อน้ำเราก็สร้างเพิ่มเข้าไปนะฮะไม่น่ามีปัญหาอะไรอยู่แล้วนะจริงไหมระหว่างนี้ฮะเราก็สร้างบ้านต้อนรับประชากรที่เป็นชาวไร่ชาวนาชาวสวนไปก่อนนะเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นคนงานหลักของเรานั่นเองนะส่วนเจ้าพวก commoner หรือว่า ชนชั้น เขาเรียกว่าอะไรวะชนชั้นทั่วไปเป็นสามัญชนเป็นสามัญชนนะฮะที่จะเข้ามาเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะมีประโยชน์หรือเปล่าแต่ ก็เดี๋ยวมาดูกันฮะพืชผักตอนนี้น่าจะมีเพียงพอไม้ก็น่าจะมีเพียงพอแล้วนะส่วนหินของเราก็กำลังผลิตอยู่แล้วก็ขุดมาค่อนข้างเยอะมากเลยนะน่าจะมีเพียงพอเช่นเดียวกันส่วนถ่านหินก็ยังมีการผลิตอยู่เช่นเดียวกันนะแล้วก็ธัญพืชค่อนข้างน้อยหรือว่าเราควรจะตกปลากันด้วยแต่ผมคิดว่ามันไม่จำเป็นเพราะว่าเราเนี่ยกินพืชผักอย่างเดียวก็น่าจะได้นะและเราเนี่ยจะเพิ่มความสุขของประชากรยังไงกันต่อดีฮะคุณผู้ชมฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมัน77แล้วฉะนั้นเนี่ย เพิ่มอีกอย่างนั้นเหรอ มีพื้นที่ตรงไหนที่สามารถทำให้ประชากรของเรามีความสุขได้อีกบ้างเนี่ยฮะงั้นพวกเจ้าจงรับสวนดอกไม้นี่ไป ถามว่าดีไหมไม่รู้เหมือนกันแต่วางไปก่อนก็แล้วกันนะฮะคุณผู้ชมฮะสวนดอกไม้ตรงนี้2จุดก็อาจจะทำให้โซนตรงนี้เนี่ยมันไหนดูดิเราสามารถดูได้นะฮะคุณผู้ชมฮะว่าโซนพื้นที่ตรงไหนของเราเนี่ยมันทำให้ประชากรนั้นเนี่ยมันสวยงามมีความสุขนะเหลือเวลาแค่11วันเองอะคุณผู้ชมฮะไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่าหรือว่าเราควรจะมีโรงเตี๊ยมเพิ่มเติมมาในโซนตรงนี้มันอาจจะทำให้ประชากรของเรานั้นเนี่ย มีความสุขมากขึ้นแต่ก็ ผมมองว่ามันก็มีตรงนี้อยู่แล้วอะมันแบบครอบคลุมทั่วถึงอยู่แล้วฉะนั้นเนี่ยมันไม่ควรจะแบบสร้างซ้ำเยอะๆป่าวะผมว่าเดี๋ยวเราเนี่ยมาแอบปลูกสวนดอกไม้ตรงนี้ดีกว่าครับคุณผู้ชมฮะนี่สวนดอกไม้สีม่วงไปเลยนะฮะใช่ป่ะสีม่วงหรือสีชมพูวะ เป็นสีบานเย็นก็แล้วกันนะสีตรงนี้เนี่ยบานตรงนี้มันจะต้องแบบชอบแน่ๆฮะและสิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้นั่นก็คือ ต้นถั่ววิเศษของเรานั้น เจริญเติบโตเต็มที่แล้ว ส่งฮีโร่ไปเลยไหมคุณผู้ชมฮะพร้อมไหม ลองไปดูกันไหมว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นกับต้นถั่วของเราถ้าพร้อมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะไปกันเลยปุ๊บ มาแล้วครับฮีโร่ของเรากำลังเดินมาเกิดอะไรขึ้นกับต้นถั่วยักษ์แห่งนี้ปลายต้นถั่วนั้นเนี่ยได้หายขึ้นไปบนก้อนเมฆแล้วมีข่าวลือมาว่ามีสมบัติซ่อนอยู่ด้านบนนั้นซึ่งใครคือผู้กล้าหาญที่จะปีนขึ้นไปยังบนยอดต้นถั่ววิเศษและดูว่ามันคืออะไรเอาเลยไหมคุณผู้ชมฮะส่งฮีโร่ไปเลยเอาหายไปดื้อๆอย่างนี้เลยเหรอวะเนี่ย แล้วฮีโร่อะ ออฟกำลังไปแบบน่าจะไปปราบยักษ์อยู่บนต้นถั่วคุณผู้ชมฮะถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยในนิทานเรื่อง ชื่ออะไรวะ แจ็คกับผู้ฆ่ายักษ์ป่ะใช่ป่ะที่มันมีต้นถั่ววิเศษมันคือแจ็คกับผู้ฆ่ายักษ์ป่ะแต่ตอนนี้ครับเมืองของเราเนี่ยรับประชากรมาเกิน85คนแล้วนะมีอะไรบ้างเนี่ย Hospital โรงพยาบาลนะน่าจะช่วยให้ชาวเมืองของเราเนี่ยมีความสุขมากขึ้นแล้วก็สุขภาพดีนะมี puppet show นะน่าจะทำให้ประชากรมีความสุขเช่นเดียวกันแล้วก็มีฟาร์มไก่มีฟาร์มหมูเหรอ น่าสนใจนะเนี่ยทำไปเล่นไปครับคุณผู้ชมมาไหนดูซิ Hospital นะเนี่ยจะต้องให้ Commoner นะฮะหรือว่าสามัญชนนะเนี่ยมาทำงานตรงนี้ฉะนั้นเนี่ยเรายังสร้างในตอนนี้ไม่ได้เพราะว่าเมืองของเรานั้นยังไม่มีสามัญชนเลย มันยังสร้างไม่เสร็จไงใช่มันเลยยังไม่มีคนเข้ามาสักทีเนี่ยฮะฉะนั้นเนี่ยเราก็กลับมาสนใจอย่างอื่นกันก่อนก็แล้วกันนะตอนนี้มีอะไรที่เราควรจะสร้างกันบ้างเนี่ยฮะมีเป็น puppet show ไหมอุ้ยบวก20บวก20ความปรารถนาเลยนะเว้ยคุณผู้ชมฮะแต่ผมคิดว่ามันเปลืองไปหรือเปล่าถ้าโอ้โห กินพื้นที่กว้างซะด้วยนะเนี่ยถ้าเราวางไปเนี่ย ประชาชนจะต้อง happy มากๆแน่ๆแต่มันเหลือเวลาแค่6วันผมคิดว่ายังไงก็ไม่น่าทันอยู่แล้วนะฉะนั้นช่างมันก็แล้วกันนะฮะคุณผู้ชมฮะผมมองว่าเอาไว้ทีหลังก็แล้วกันนะตอนนี้มีอะไรที่สำคัญกันบ้างเนี่ยฮะ มีอะไรที่จำเป็นกับเราบ้างไหมเอ้ย โกดังเก็บของใช่ฮะผมคิดว่าโกดังเก็บของนั้นเนี่ยมันดูเป็นอะไรที่สำคัญที่เรานั้นควรจะสร้างเพิ่มเติมขึ้นมาฮะแล้วก็อย่าลืมนะฮะมาเช็คคนว่างงานของเราก็ด้วยนะเพราะว่าเรานั้นเนี่ยรับคนมาเยอะใช่ไหมเราก็ต้องมีการใส่คนกลับเข้าไปทำงานให้เยอะเช่นเดียวกันนะเพราะว่าเห็นไหมดูดิยืนว่างงานกันเป็นแถบๆเลยนะก็ยัดเข้าไปยัดเข้าไปคอนโดมิเนียมเหรอเสร็จแล้วเหรอ เสร็จแล้วสินะ แต่คนที่จะเข้าคอนโดได้นั้นเนี่ยมีแต่ commoner เท่านั้นนะ ฉะนั้นเนี่ยก็ตามนั้นแหละ รอก่อนฮะ เดี๋ยวรอสามัญชนเข้าเมืองของเรากันก่อน แล้วจะว่าไปเมื่อกี้เราปลดล็อกฟาร์มไก่กับฟาร์มหมูใช่ไหมไหนดูซิ ฟาร์มหมูนั้นเนี่ยเราจะทำการเลี้ยงหมูแล้วก็จะนำผักเนี่ยมาเลี้ยงหมูแล้วเราจะได้เนื้อมาแทนนะ ส่วนฟาร์มไก่นั้นเนี่ยก็จะเอาธัญพืชมาเลี้ยงไก่และได้ไข่มาแทน ซึ่ง มันจำเป็นไหม คือมันก็ดูไม่ได้จำเป็นเพราะว่าคุณผู้ชมฮะเพราะว่าเรากินผักเอาก็ได้ใช่ป่ะ หรือว่าจริงๆเนี่ยอาหารที่ดีมันอาจจะทำให้ประชากรของเรานั้นเนี่ยมีความสุขมากขึ้นก็ได้นะ แต่ ช่างมันก็แล้วกันนะ ช่างมันแล้วกัน ไว้เดี๋ยวเราเนี่ยร่ำรวยเมื่อไหร่เนี่ยค่อยว่ากันอีกทีก็แล้วกันนะฮะคุณผู้ชมฮะว่ากันไหมแต่เดี๋ยวนะ เหมือนว่าเราจะปลดล็อก iron quarry มาแล้วนี่นาใช่ไหมตรงนี้เหรออุ้ยเดี๋ยวนะ เราต้องบิดยังไงให้ไม่โดนหมู่บ้านวะเนี่ยแบบนี้โดนป่ะคุณผู้ชมคิดว่าแบบนี้โดนไหมผมคิดว่าไม่น่าโดนนะมันตัดผ่านหน้าบ้านพอดีแล้วตรงนี้มันก็ โดนในโซนสวนเนี่ยด้านบนตรงเนี้ยมันไม่โดนแบบหลังคาบ้านอ่ะผมคิดว่ามันไม่น่าจะส่งผลหรือเปล่านะ น่าจะใช่นะเอาเป็นว่าลองวางสักหน่อยไหมแล้วเมื่อเราเนี่ยมี quarry ของ iron แล้วนะคุณผู้ชมฮะเป็นเหมืองขุดเหล็กใช่ไหมเราก็จะมี blacksmith ขึ้นมาเมื่อมี blacksmith เนี่ยเราก็สามารถสร้าง armament ได้นั่นเองนะก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากเพราะว่าภารกิจของเราเนี่ยให้สร้าง12อันและส่งให้แก่เจ้าหญิงแห่งนักรบนั่นเองนะและตอนนี้ฮะคุณผู้ชมฮะมาแล้วมาแล้วสำหรับคอนโดของเราไหนดูซิอันนี้เป็น town shop เนี่ยที่จะต้องให้ commoner เข้ามาใช้งานส่วนอันนี้ เป็นทาวน์เฮาส์นะฮะก็เป็นที่อยู่อาศัยใช่ไหมส่วนอันนี้มันเป็นคอนโดมิเนียมเหมือนเป็นฐานรากส่วนกลางและ เอ้า แล้วทำไมอ่ะทำไมอ๋อ ทาวน์เฮาส์ยังไม่เสร็จเหรอ รับประชากรธรรมดามาก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวทาวน์เฮาส์เสร็จเมื่อไหร่แล้วก็นะเจ้าสามัญชนแกจงเข้าสู่หมู่บ้านของข้าซะแล้วเมื่อไหร่ฮีโร่ของเราเนี่ยเขาจะสำรวจต้นถั่ววิเศษเสร็จวะคุณผู้ชมฮะแล้วเดี๋ยวนะ ฤดูหนาวผ่านเข้ามาอีกแล้วอย่างนั้นล่ะเนี่ยมันถึงเวลาที่จะเปิดโรงงานถ่านหินของเราเพิ่มเติมแล้วชีปะแล้วก็อย่าลืมเคลมของรางวัลมาด้วยนะฮะคุณผู้ชมฮะเหมือนว่าเราจะรับประชากรมาทั้งสิ้นเนี่ย90 วันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเอาล่ะแล้วก็อย่าลืมนะฮะคุณผู้ชมฮะฟาร์มของเราเนี่ยปิดทำงานไปเลยนะเพราะว่า ฤดูหนาวมันทำอะไรไม่ได้แล้วเดี๋ยวนะอย่างนี้ประชากรของเรามันก็แบบ เหลือเฟือเลยดิใช่ป่ะ เราควรจะส่งเขาไปทำอะไรดีอะคุณผู้ชมในหน้าหนาวเนี่ยเราควรจะเปิดฟาร์มเพิ่มเติมหรือเปล่าแล้วก็มี World Event โผล่มานะคุณผู้ชมฮะไหนดูซิ World Event ของเรานั้นเนี่ยจะทำการแลกเปลี่ยน Nobility กับ Stone Brick ซึ่ง จำเป็นไหม เราจะเอาพืชพันธุ์ของเราเนี่ยไปแลกเปลี่ยนหรือว่าเอาชื่อเสียงของเราไปเปลี่ยนดีหรือว่า ไม่ต้องก็ได้อะเพราะว่ายังไงเนี่ยเราก็ทำการสร้าง stone เอ้ยหรือว่า stonemason เราผลิตเพิ่มได้นี่หว่าใช่ป่ะเพราะคนงานเราเหลือฮะคุณผู้ชมฮะอ่ะมา อีกสักโรงงานหนึ่งไปแล้วก็รับคนเข้ามาอีกนะตอนนี้ประชากรล้นเมืองไปหมดแล้วฮะคุณผู้ชมฮะคือเนื่องจากว่าเราปิดฟาร์มไปใช่ป่ะมันก็เลยมีประชากรว่างงานเยอะมากๆนะตอนนี้มีกี่คนวะเนี่ย หนึ่งโอ้โหเป็นแถวเราควรจะมีอะไรที่ทำให้เขานั้นเนี่ยไม่ว่างงานไหมอย่างเช่น ตัดไม้เพิ่มไหมเราควรจะมีที่ตัดไม้เพิ่มฮะมันก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไรหรอกนะกับการสร้างที่ตัดไม้เพิ่มเติมขึ้นมานะคุณผู้ชมฮะฉะนั้นเนี่ยเราก็สร้างที่ตัดไม้ตรงนี้เพิ่มเติมขึ้นมาอีกที่หนึ่งก็แล้วกันนะแล้วก็ เราควรจะสร้างอะไรที่มันสามารถทำฤดูหนาวได้บ้างวะเนี่ยผมกำลังคิดว่าเรานั้นเนี่ยควรจะสร้างสิ่งนี้เพิ่มขึ้นมาฮะคุณผู้ชมฮะ Rubber Hut นะเพราะว่ามันจะทำให้เรานั้นเนี่ยสามารถสร้างได้เร็วยิ่งขึ้นนั่นเองนะเนื่องจากว่าตอนนี้คนงานเรามันเหลือแล้วไงเราก็แบบไม่รู้จะเอาใครใส่อะไรก็เอามาใส่ Rubber Hut ไปเลยก็แล้วกันนะน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีฮะและตอนนี้ครับมันถึงเวลาที่เรานั้นเนี่ยจะรับประชากรที่เป็น commoner เข้ามาแล้ว ยินดีต้อนรับสำหรับ commoner คนแรกสองคนแรกในเมืองของเราฮะคุณผู้ชมและนี่อะไรเนี่ยเขาต้องการเอา ฮะ อ๋อมันไม่ถึงเหรอมันโอ้โห มันขยับได้ไหมมันขยับมาตรงนี้ ขยับมาตรงนี้เท่านี้ก็ถึงเป็นที่เรียบร้อยฮะจะได้ไม่ต้องสร้างใหม่ฮะไหนดูซิขอดูนี่คือหน้าตาของชนชั้นสูงปะใช่ปะ และตอนนี้มีภารกิจ World Event อะไรมาอีกวะเนี่ยเหมือนว่าที่ปรึกษาของเราเนี่ยจะไม่พอใจนะคุณผู้ชมฮะเพราะว่ามีคนว่างงานเยอะเกินไปซึ่งตอนนี้เดี๋ยวนะ เอาได้สิเราผ่านพ้นฤดูหนาวมาอย่างรวดเร็วนะโดยที่ผมไม่รู้ตัวด้วยซ้ำนะคุณผู้ชม มันผ่านมาตอนไหนวะเนี่ยแล้วมันพ้นฤดูหนาวไวจังวะเนี่ยฮะนี่ผ่านมากี่ปีแล้วเนี่ยทำไมมันปีที่5แล้วเหรอพานี้มันจะยาวเกินไปไหมเนี่ยคุณผู้ชมฮะจะเบื่อกันไหมคงไม่เบื่อหรอกมั้งและภารกิจอันนี้คืออะไรเนี่ยฮะประชากรของเราต้องการอะไรไหนดูซิจ่ายเงิน75เหรียญเพื่อรับประชากรเพิ่มเติมนะหรือว่าเราจะใช้ค่า nobility แทนก็ได้หรือว่าจะไม่สนใจก็ไม่เอาละกันเพราะว่าตอนนี้ประชากรของเราเยอะเกินไปอยู่แล้วนะรับ quest มาหน่อยฮะแล้วก็รับโอ้โหอะไรมาเต็มไปหมดเลยวะเนี่ยไม่รู้แหละเขาให้เรารับเราก็รับมานะแล้วตอนนี้คอนโดมิเนียมของเราเนี่ย ใกล้จะเสร็จหมดแล้วคุณผู้ชมและภารกิจหลักๆของเราในตอนนี้ก็คือทำให้ประชากรของเมืองเรานั้นไม่มีคนว่างงานแม้แต่คนเดียวฉะนั้น เราควรจะยัดคนเข้าสู่ town shop ไหมซึ่งยัดได้นี่นายัดใส่เข้าไปเลยก็แล้วกันนะ iron quarry อันนี้ ยัดใส่เข้าไปเลยฮะทำการขุดเหมืองของเรานะฮะและเมื่อเรายัดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะตอนนี้ก็ยังเหลือประชากรอีก2คนที่ว่างงานอยู่นะซึ่ง เอาใส่อะไรกันดีกันล่ะเนี่ยฮะหรือว่าเราควรจะสร้าง blacksmith ฮะคุณผู้ชมฮะผมมองว่า blacksmith เนี่ยดูเป็นอะไรที่น่าสนใจนะเดี๋ยวเราไปสร้างไว้ใกล้ๆกับ โรงงานผลิตเดี๋ยวนะ ถ้าเราขุดเหล็กตรงนี้ blacksmith ก็ควรอยู่ใกล้ๆตรงนี้หรือเปล่านะเดี๋ยวเอามาไว้แถวๆนี้ก็แล้วกันนะคุณผู้ชมฮะก็ต่อถนนมาตรงนี้อ่ะ blacksmith วางไว้ตรงนี้เลยก็แล้วกันนะแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยทำโกดังเก็บของไว้ข้างๆเขาด้วยนะฮะคุณผู้ชมคราวนี้เนี่ยก็น่าจะมีประชากรมาทำงานกันครบครันแล้วล่ะไม่น่าจะเหลือคนงานว่างงานแล้วและนอกเหนือจากนั้นนะก็ยังมีภารกิจในการรักษานะชาวเมืองของเราด้วยนะพร้อมกับการสร้างเขาเรียกว่าอะไรนะ hospital นะฮะหรือว่า โรงพยาบาลใช่โรงพยาบาลแต่ตอนนี้นี่ฮีโร่ของเราเนี่ยเขาปีนขึ้นไปบนต้นถั่ววิเศษเนี่ยถึงไหนแล้ววะเนี่ยฮะทำไมเขายังไม่กลับมาสักทีอ่ะนี่เขาไปนานหรือว่าเขาตายเขาโดนยักษ์บนต้นถั่ววิเศษฆ่าไปแล้วหรือเปล่าแต่ตอนนี้รับคนเข้ามาก่อนก็แล้วกันนะและสำหรับในวันนี้เราก็ผ่านมา5ปีแล้วสำหรับหมู่บ้านฮิแลนด์ของเรานะมีคอนโดมิเนียมโผล่ขึ้นมามีสามัญชนเข้ามาในเมืองของเราแล้วแล้วก็ ต้นถั่ววิเศษอันสูงลิ่วนี้จะมีความลับอะไรซ่อนอยู่ไว้มาติดตามกันใหม่ใน part ต่อไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยไว้เจอใหม่คลิปหน้าไปก่อนนะ bye จ้า